ค่ะวันนี้เราจะมาส่งมอบรถรุ่น GA นะคะ Celerio GA ตัวเริ่มต้นนะคะ วันนี้ ซูซูกิตงเจริญค่ะ มีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้ส่งมอบรถให้กับคุณมอสนะคะ เดี๋ยวเรามาสอบถามคุณมอสนิดนึงค่ะว่า รับรถคันนี้มีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะคุณมอส
ครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณคุณไอรินและคุณโอมทีมงานนะครับ ที่บริการช่วยเหลือดูแลมาตลอดจนได้รับรถวันนี้ครับประทับใจมากๆครับ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราจะแนะนำบอกต่อคนอื่นให้มาออกรถที่นี่อีกครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะคะมากๆเลยนะคะ